ทำงานเหนื่อยมาเดินเล่นป่าจ้ะเพื่อน ได้เห็ดไปแกงอีกแล้วเพื่อนจ๋ามาดูมาดู ขาโตๆเลยเพื่อน อันนี้เหมือนผักแว่นบ้านเราเพื่อน ใบเหมือนผักแว่น คงกินได้ เพื่อนได้อาหารกลับบ้านอีกแล้ว ได้อาหารกลับบ้านอีกแล้วจ้า เอาแค่นี้นะเพื่อน สวยๆจ้าสวยๆ เอาแค่นี้จ้า เดินต่อนะเพื่อนนะ เห็นดอกหนึ่งก็ตื่นเต้นจ้าเพื่อนจ๋า อุ้ยดูแสง แสง นีออนสอด จะว่าแสงนีออนก็ไม่ใช่ แสงแดดสิ แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดต้นสน หัวใจสับสน เพราะไม่มีคนเดินเป็นเพื่อน เพื่อน เอ่อ มาดูเห็ดอะไรเนี่ยเพื่อน เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่กล้าเก็บหรอก ไม่กล้าเก็บจ้า อันนี้เห็ดอะไรตัวเอง ตัวนี้ก็คงกินได้ เพราะว่าเห็นแมลงกิน เอากลับบ้านดีกว่า เอากลับบ้าน เพื่อน เห็ดนี้ เห็ดนู้น เห็ดนี้คงกินได้ แต่ไม่กล้าเอากลับบ้านหรอก ไม่เคย ไม่เคยกิน ไม่เคยกินจ้ะ แล้วทีนี้เห็นเห็ดชนิดหนึ่งเพื่อนที่ชอบมากๆเลย เห็นเห็ดชนิดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยจ้ะเพื่อนจ๋า ดูสิคะเขากำลังเกิดจ้ะเพื่อน จะว่าเห็ดอะไรล่ะ เห็ดขาบ้านเราใช่ไหม เราก็ไม่รู้เนาะ เห็นรอยนกกิน เนี่ย เห็นรอยแมลงกิน เห็นไหมคะเพื่อน เห็นรอยแมลงกินก็คงจะกินได้นะ อืม ก็คงจะกินได้เนาะเพื่อนเนาะ เออมาลุ้นกันจ้ะ ดอกนี้เดี๋ยวเก็บ เก็บไว้ถ่ายรูปก่อน ไปเอาเพื่อนเขาก่อนนะจ๊ะ เพื่อนเขาอยู่นี่จ้ะ เพื่อนเขาอยู่นี่ เห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเปิดตำราดู อืม เดี๋ยวไปเปิดตำราดู จ้ะ โอ้ย เพื่อนจ๋า หอมหอม เราไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร แต่เห็นรอยแมลงกินคงกินได้ เราเชื่อแมลงเนาะเพื่อนเนาะ แมลง เอ่อ เขา เอ่อ เขาเทสแล้วว่าอร่อย เราก็ต้องอร่อยเหมือนกัน จ้ะ แมลงเทสแล้วว่าอร่อย เราก็ต้องอร่อยเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ใต้ร่มเงาของต้นสนจ้ะเพื่อน ร่มเงาของป่าสนนะจ๊ะ เอ่อ ก็เดินหาต่อไปเพื่อน เห็นแดดสวยๆก็เลยอยากเอา <coughs> แสงสวยๆมาฝากเพื่อนนะคะ แสง ตะวันสอดส่องต้นสน อุ้ยแสงเพื่อน มาเอาแสงโดยเฉพาะ จิตใจสับสน เพราะไม่มีคน มาเป็นเพื่อน ไม่ใช่หรอกเพื่อน ไอเอาที่ว่ามันคล้องมันจองกันเนาะ มันคล้องมันจองกันจ้า ว่างๆก็มาเล่นป่าจ้ะเพื่อน มาเดินเล่น เดินหนีงานจ้ะเพื่อน อยู่บ้านงานก็เยอะ เราเดินหนีงาน สักพักหนึ่งให้สมองปลอดโปร่งนะเพื่อนนะ จ้ะ มาจบตรงนี้ มาจบตรงแสง แสง ตะวันสอดส่องต้นสน คิดถึงคน ที่เคยรักกัน ก่อนมา โอ้ยเพื่อนจ๋า อารมณ์พาไป ขอบคุณนะจ๊ะ